วัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ดูแลลูกนะคะ เลี้ยงลูกดูแลลูกนะคะ ที่เกิดมาแล้วมีอาการกล้ามเนื้อแข็งเกร็งนะคะ และอ่อนแรงนะคะ ถ้าวันนี้เนี่ยคุณได้สั่งซื้อนะคะ ผลิตภัณฑ์หัวน้ำมันไพลแดงนะคะ สมุนไพร ดูแลรักษานะคะ ไปแล้วนะคะ หรือว่าคุณได้รับ เป็นกองทุนนะคะ ส่งฟรีสำหรับคนที่ครอบครัวที่ไม่มีกำลังซื้อนะคะ วันนี้เนี่ยโค้ชคิมจะมาแนะนำวิธีผสมนะคะ และใช้ทารักษานะคะ อาการน้องๆนะคะ เมื่อคุณได้หัวน้ำมันสมุนไพรนะคะ ไพลแดง สูตรรักษาไปแล้วเนี่ยนะคะ เมื่อคุณได้ตัวน้ำมันตัวนี้ไปแล้วเนี่ยนะคะ คุณก็ไป หาซื้อนะคะ น้ำมัน baby oil นะคะ ตามท้องตลาดนะคะ ก็ จะมียี่ห้อ Johnson Baby Oil นะคะ ซึ่งราคาจะสูงนิดนึงนะคะ ที่ครึ่งลิตรนะคะ 500 ml หรือว่าคุณจะไปซื้อแบรนด์นะคะ แบรนด์ทั่วไปก็ได้นะคะ ที่เป็น Baby Oil นะคะ ที่ 500 ml นะคะ เมื่อคุณหาซื้อมาได้แล้วนะคะ 500 ml นะคะ ขวดมานี้ คุณก็เอามาผสมนะคะ เอามาผสมเพื่อใช้ทารักษาให้ลูกหลานนะคะ เราจะต้องมีการเช็คกันนะคะ เทน้ำมัน baby oil ทั่วไปลงไปก่อนนะคะ โอเค เสร็จแล้วเนี่ย น้ำมันนะคะที่สั่งซื้อไปหรือได้เป็นกองทุนส่งฟรีสำหรับครอบครัวที่ไม่มีกำลังซื้อนะคะ เมื่อคุณได้ไปแล้วนะคะ1ขวดนะคะ คุณก็เทผสมเลยนะคะ หัวน้ำมันสมุนไพร สูตรรักษานะคะ1ขวดนะคะ ต่อน้ำมัน baby oil นะคะ ครึ่งลิตรนะคะ เทผสมกัน เมื่อเทผสมกันแล้วเนี่ยนะคะ ก็เขย่านะคะ เขย่าเพื่อให้เนื้อน้ำมันเขาเข้ากันนะคะ โอเค นะคะ พอคุณ ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณเทกลับไป ในขวด น้ำมัน baby oil นะคะ เทไปเลย เทกลับไป ผสมแล้วนะคะ ที่ ปิดฝานะคะ ที่คุณจะเอาไปทารักษานะคะ อาการกล้ามเนื้อแข็งตึงนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูในส่วนของ เส้นเอ็นนะคะ เส้นประสาทของน้องนะคะ เพื่อที่ว่าให้น้อง มีกล้ามเนื้อที่ ผ่อนคลายมากขึ้นแล้วคุณจะได้ทำกายภาพบำบัดให้น้องได้นะคะ หรือว่า ให้น้องนะคะ ลงยังไงนะคะ วิธีการลงน้ำมันนะคะ โอเคโค้ชคิมแนะนำนะคะ เริ่มลงตั้งแต่นิ้วเท้านะคะ นิ้วเท้าขึ้นไปนะคะ ในส่วนของขาด้านหน้านะคะ ขาด้านหน้าพอลงเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็ลงแขนนะคะ แขนลงให้ทั่วเลยตั้งแต่นิ้วมือนะคะ ลงให้ทั่วแขนด้านหน้านะคะ ขึ้นไปนะคะ ช่วงหน้าอกนะคะ ลงให้น้องค่ะ เสร็จแล้วก็จับน้องนอนคว่ำนะคะ แล้วก็ลงในส่วนของกล้ามเนื้อด้านหลังนะคะ ลงให้ทั่วนะคะ ขานะคะ แขนด้านหลังนะคะ คอบ่าไหล่นะคะสะบักนะคะ แล้วก็แนวสันหลังนะคะ ลงให้ทั่วเลยนะคะ ไม่ต้องนวดนะคะ ทาเฉยๆนะคะ น้ำมันจะซึมไปรักษาอาการให้น้อง แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะ อยากจะนวดให้น้องนะคะ เพื่อผ่อนคลายน้องแล้วให้น้องมีความรู้สึกว่าน้องใกล้ชิดคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถนวดน้องเบาๆได้นะคะโอเคนะ วิธีการใช้ก็มีแค่นี้นะคะ ใช้หน่อทารักษาน้องวันละครั้งนะคะ สม่ำเสมอนะคะ กล้ามเนื้อน้องเนี่ยจะเริ่มผ่อนคลายแล้ว ตัวน้ำมันเนี่ยตัวสมุนไพรเนี่ยจะเข้าไปรักษาในส่วนของ เส้นเอ็นนะคะ ที่ ยึดติดกับข้อต่อกระดูกต่างๆเนี่ยนะคะ ที่ทำให้ ข้อต่อน้องล็อกนะคะไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือเป็นข้อมือนะคะ หรือว่าข้อเท้านะคะ หรือว่าในส่วนของหลังเนี่ยนะคะจุดข้อต่อกระดูกเนี่ยตัวน้ำมันตัวนี้เนี่ยจะเข้าไปรักษาเส้นเอ็นนะคะ จะทำให้เส้นเอ็นผ่อนคลายนะคะ พอเส้นเอ็นผ่อนคลายแล้วเนี่ยตัว ในส่วนของข้อต่อกระดูกเนี่ยก็จะได้รับการ ผ่อนคลายแล้วคุณก็สามารถที่ยืดเหยียดนะคะ หรือว่าทำกายภาพให้น้องโดยน้องไม่ได้เจ็บนะคะไม่รู้สึกเจ็บนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำนะคะใช้ต่อเนื่องนะคะ